ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมกัปตันเดียนะครับในช่องกัปตันเดียพาบินนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านบินไปทางภาคตะวันออกบ้างนะครับ หลังจากที่เราไปภาคอีสานอุดรธานี ภาคใต้ภูเก็ตนะครับ ภาคเหนือเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราไปทางภาคตะวันออกกันบ้างนะครับ 340 กิโลเมตรนะครับ ตะวันออกสุดเลยนะครับ คือจังหวัดตราด แล้วก็จะไป landing ที่ เกาะไม้ซี้นะครับ เป็นเกาะ เป็นสนามบินของเกาะช้าง หรือเปล่า เกาะกูดนะครับ เกาะกูด เดี๋ยวผมจะไป landing ที่นั่นนะครับ มาดูกันว่า Gripen เราจะ landing ได้ไหม แล้วก็จะบินโดยการจับเวลาด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตามให้channel กัปตันเดียด้วยนะครับ ไปกันเลย โอเคครับ เราอยู่กันที่เดิมนะครับ เราจะยึดสนามบินดอนเมืองเป็นศูนย์กลางนะครับ ตอนนี้เครื่องบิน Gripen ของเราก็จอดอยู่ที่สนามบินดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเริ่มบินแล้วก็จะเริ่มจับเวลาด้วยนะครับ เราจะไป landing กันที่เกาะไม้ซี้นะครับ แต่ว่า จะ บินไปให้ถึงจังหวัดตราดนะครับ ให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็จะทำการ ไป landing นะครับ มาดูกันว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เริ่มจับเวลากันเลย ไปครับ Take off ครับผม Gear up เรา Take off ออกจากกรุงเทพมหานครเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลา Take off ไม่นานครับ เพราะว่าเรา เป็นเครื่องบินรบนะครับ Top speed อยู่แล้วนะครับผม ด้านล่างตรงนี้นะครับ คือกรุงเทพมหานครนะครับผม มีก้อนเมฆ บางๆนะครับผม เห็นสนามบินสุวรรณภูมิไหมตรงข้างนู้นเป็นสถานีกลางบางซื่อนะครับ เป็นศูนย์รวมสถานีรถไฟ ของไทยนะครับผม มีตึกรามบ้านช่องเยอะแยะมากมายนะครับ กรุงเทพมหานครเรา เจริญหูเจริญตานะครับผม นู่นข้างหน้านู้นน่าจะเป็นสนามบินสุวรรณภูมินะครับผม เราจะบินออกไปทางทิศตะวันออกนะครับผม ค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าท่านมองทางขวาล่างตรงนี้นะครับ ก็คือสนามบิน สุวรรณภูมินะครับผม เห็นไหมครับ ใช้เวลาแค่1นาที30วินาทีเท่านั้นนะครับ เราก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับ ออกจากดอนเมืองแป๊บเดียวนะครับ เครื่องบินรบเราบินเร็วอยู่แล้วนะครับ พยายามตั้งลำให้ ตรงนะครับ จะได้ รักษาระดับไว้แล้วก็ไปให้ถึงเร็วที่สุดนะครับผม ใช้ ความเร็ว after burner นะครับผม ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปก่อน ดูกันว่าเราจะใช้เวลาถึงจังหวัดตราดภายในกี่นาทีนะครับ ผมจับเวลาดูท่านสามารถนั่งดู ความเร็วได้ที่มุมซ้ายบนนะครับผม จังหวัดตราดนี้ติดกับเขมรไหมติดนะครับผม โดยเฉพาะเกาะกูดเนี่ยเขมรอยากได้มากนะครับผม เขมรอยู่กัน เยอะนะครับ แต่ไม่ให้ครับ เป็นของไทยครับเกาะกูด เป็นของไทยแต่เพียงประเทศเดียวนะครับผม เขมรไม่เกี่ยวนะครับ นี่นะครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับ เราน่าจะถึงจังหวัดระยองนะครับผม เราจะผ่านจังหวัดระยองด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันด้วยว่าจะถึงระยองภายในกี่นาที ผมจะบอกเวลาแล้วก็บอกระยะนะครับ ดูสังเกตได้ง่ายนะครับ ระยองนะครับ ชื่อย่อของเขานะครับ RYN นะครับ นี่คือจังหวัดระยอง ตรงนี้ก็จะเป็น VT BU นะครับ ก็จะเป็นสนามบินอุตภเปา นะสนามบินอุตภเปา จังหวัดชลบุรีนะครับ ผมจะเริ่มรักษาระดับแล้วนะครับ เราเชิดหัวมา สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วขึ้นไปอีกนะครับ โอเคครับ ไปดูการบินข้างนอกบ้างนะครับ เราดูข้างในเดี๋ยวเราจะเบื่อนะครับผม ไปดูมุมมองภายนอกบ้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผม กัปตันเดียนะครับ เรากำลังบินมุ่งหน้าจากสนามบินดอนเมืองไปยัง จังหวัดตราดนะครับ มาดูกันว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ แล้วผมก็จะไป landing ที่สนามบินที่มีรันเวย์สั้นมากที่สุดนะครับ ก็คือสนามบินเกาะไม้ซี้นะครับ ทั้งแคบแล้วก็รันเวย์สั้นนะครับ มาดูว่าเครื่องบิน Gripen ของเรานั้นจะลงจอดที่รันเวย์ของเกาะไม้ซี้ได้หรือไม่นะครับ มารับชมกันเลยนะครับ ที่ช่องกัปตันเดียเท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องกัปตันเดียด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับทุกท่านตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงประมาณจังหวัดระยองเรียบร้อยแล้วนะครับผม อีกไม่นานนะครับ เราก็จะไปถึงสนามบิน จังหวัดตราดนะครับ ผมก็จะทำการหยุดเวลานะครับ เราจับเวลาจากดอนเมืองมาถึงจังหวัดตราดเท่านั้นนะครับผมโอเคครับ ไปกันต่อครับผม ถึงระยองแล้วนะครับผม ดูตรงนี้นะครับ RYN ระยองนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้น่าจะใกล้ถึงจังหวัดตราดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดู ตรงจุดสีขาวตรงนี้นะครับ VTTR นะครับ ก็คือสนามบินตราดนั่นเอง นะครับ เมื่อถึงจังหวัดตราดแล้วผมก็จะทำการหยุดเวลานะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งข้างในดีกว่านะครับ เพื่อที่จะเห็นจุดได้ชัดเจนนะครับผม เรากำลังลดระดับลงไปด้วยนะครับ บินที่ความเร็ว 2.27 มัคนะครับ หรือประมาณ 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับมีเครื่องบินบินสวนด้วยนะครับเมื่อกี้ ดูตรงนี้นะครับ มีเครื่องบินลำเล็กๆบินสวนทางเรามานะครับผม โอเคนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ถ้าหัวเครื่องบิน ไปชนกับจุด VTTR เมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะทำการกดหยุดเวลา จากนั้นเราก็จะบินอ้อมไปทางฝั่งของเกาะกูดนะครับ เพื่อทำการ landing ที่เกาะไม้ซี้นะครับผม มาดูกันว่าเราจะสามารถ landing ได้ไหมนะครับ บินไปชมวิวเกาะกูดประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่ของเขมร นะครับ เป็นของไทย แท้ๆเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวรอดูจุดตรงนี้นะครับ ถ้าถึงปั๊บผมจะหยุดเวลาทันที นะครับ พร้อมนะครับ เกือบแล้วนะครับ เกือบแล้ว โอเคครับ พร้อมหยุดเวลาครับปึ๊บ 10 นาทีนะครับ 10 วินาที ผมทำการบินมาถึงจังหวัดตราดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะไป landing ที่สนามบินเกาะกูดนะครับ ดูกันว่าผมจะสามารถ landing ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกหน้าจอด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเกาะกูดกันนะครับ เกาะกูดก็เป็นของจังหวัดตราดนะครับ จังหวัดตราดประเทศไทยนะครับผม เห็นไหมครับ ข้างหน้านี้นะครับคือเกาะกูดนะครับ มันติดชายแดนเขมรก็จริงนะครับ แต่ว่าเป็นของไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆลดระดับลงไปนะครับ ไปตามหาสนามบินก่อน ก่อนที่จะ landing อันดับแรกแรกๆเลยนะครับ เราจะต้องเห็นสนามบินก่อน ถ้าไม่เห็นนี่ลงไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเห็นด้วย เรดาร์หรือว่าเห็นด้วย ตาเปล่านะครับ จะต้องเห็นทั้งสองแบบนะครับ เห็นทั้งใน map ด้วยในเรดาร์ด้วย แล้วก็ต้องเห็นด้วยตาเปล่าด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะ landing ไม่ตรงนะครับ หรือเครื่องบินอาจจะมีโอกาสที่จะตกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ้อมไปดูเกาะกูดนิดนึง โอเคครับ น่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับ สนามบินของ เกาะกูดนะครับ ผมลดความเร็วลงมาแล้วก็ กำลัง จะอ้อมไปดูนะครับ ว่าสนามบิน อยู่ตรงไหนนะครับ เมฆบังอยู่นิดนึงนะครับ โอเค น่าจะเห็นแล้วครับ เห็นเกาะกูดแล้วนะครับ ตอนนี้ สนามบินน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ มุมขวาบน เดี๋ยวเพื่อความแน่ใจต้องบินไปดูก่อน ไม่งั้นลงไม่ได้นะครับ ถ้าไม่เห็น ต้องขอดูใกล้ๆนะครับผม โอเคครับ เห็นปลายสนามบินไหมครับ ตรงนี้นะครับผม ขอบินผ่านดูก่อนนะครับ ว่าจะ พอที่จะ landing ได้ไหม เห็นไหมครับ นั่นแหละครับ สนามบินเกาะไม้ซี้ครับ ปกติจะเป็นเครื่องบินเล็กมาลงนะครับ อันนี้ ผมเอาเครื่องบิน รบนะครับ มาดูกันว่าผมจะลงได้ไหมนะครับผม บินชมวิวเกาะกูดนะครับ แป๊บนึงสัก นิดนึงแล้วกันนะครับผม นี่ด้านล่างซ้ายมือของเราตรงพื้นที่ดินพื้นดินตรงนี้นะครับ เป็นเกาะกูด นะครับของประเทศไทย ใครที่เคยมาเที่ยวเกาะกูดก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม อยากจะให้ผมบินไปที่ไหนอีกสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม ผมทำคอนเทนต์บินจากกรุงเทพนะครับ ไปจังหวัดต่างๆนะครับ ท่านสามารถบอกสนามบินต้นทางนะครับ แล้วก็ ปลายทางได้เลยนะครับ อยากจะให้ผมใช้เวลา บินประมาณกี่นาที เอาไม่ให้เกิน 1 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ถ้าเกิน 1 ชั่วโมงนี้เกรงว่าคลิปมันจะยาวเกินไป เหมือนกับคลิปที่ผมบินรอบโลกนะครับผม อันนี้เป็นการทดสอบบิน ในประเทศนะครับ จากกรุงเทพ ไปพื้นที่ต่างๆของประเทศไทย นะครับ ตอนใต้เราก็ไปแล้วยังไม่ถึงใต้สุดนะครับ คลิปบินจากเหนือสุดไปใต้สุดก็เคยทำมาแล้วนะครับ ใช้เครื่องบิน Gripen นี่แหละ นะครับ ชื่อ ผมจะลงได้ไหมเนี่ย เฮ้ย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  มัวแต่ดูนะครับ เกือบตกละ โอเคครับ ผมจะเอาล้อลงนะครับ เพื่อทำการ landing ที่ เกาะไม้ซี้นะครับ เกาะกูด เรากำลังผ่านเกาะกูดแล้วนะครับ ผมจะทำการ landing สั้นๆนะครับกำลังบินลดระดับความเร็วลง ครับ หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าผิดพลาดก็ตกทะเลไปเท่านั้นนะครับ มาครับ มาดูกันว่าผมจะ landing ได้ไหม รันเวย์สั้นๆนะครับ มีความยากอยู่พอสมควร มาครับ เบรก <laughs> อาจจะลงไม่ตรงนิดนึงนะครับ ไม่รู้จะเบรกทันไหม โอเคครับ เบรกทันนะครับ โอ้เกือบไม่รอดละ ใส่ parking brake ก่อน เพื่อความปลอดภัย โอเคครับ landing บนเกาะไม้ซี้เรียบร้อยนะครับ ปกติเขาจะเอาเครื่องบินเล็กมากันนะครับ ผมเอาเครื่องบินใหญ่มาเลยนะครับ เครื่องบินรบด้วย บินเร็วด้วยนะครับ นี่นะครับ อาจจะกินดินไปนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู ภาพช้า slow motion กันนะครับ ว่าเป็นยังไง ทำไมล้อมากลางตอนนี้ <laughs> โอเคครับ ที่จริงล้อมันต้องกางตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะ แต่มันมากางตอนนี้ ผมกดกางตั้งนานแล้วนะครับ เอา มัวละ กางล้อตั้งแต่ข้างบนแล้วนะครับผม ที่จริงมันแตะแล้วนะ แต่ว่ามันมีการ stall นิดนึงนะครับ เกือบเบรกไม่ทัน โอเคครับผม สำหรับวันนี้ channel กัปตันเดียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน มุมนี้ โอเคครับผม